โอ้โห เจ้าลุงครับเป็นประตูดีนะครับ หมายเลขเก้านี่ก็เล่นดีนะครับ ห้าร้อยเซฟได้ห้าร้อยครับ เฮียฮอบอกเซฟได้ให้ห้าร้อยครับ โอ้โห พุ่งไปถูกทางแล้วครับ
นิดเดียวนิดเดียว เอาไว้ไหมเดี๋ยวเราตาดิ
วรวัน โอ้โห มันจะไปฝั่งนู้นแล้วมันต้องกลับลำพุ่งมาฝั่งนี้ครับ โอ้โห ซ้ายนะครับ โอ้โห ไอ้บุลเลอร์ด้วยไส้แตกกันตัวเนี้ย บุลเลอร์สุภเสริฐ ขนาดครึ่งสนามไม่ยิงประตูไส้แตกไปแล้วอ่ะ เออนี่มันแปลมันแปลเอามันแปลเอา โอ้ถ้าไส้แตกเดี๋ยวไปนู่นเลยไปที่ร้านโควิดเลยจะไปเออ โอ้โหผมบอกเหมือนเมืองนอกอ่ะ โอ้โห วิสิต ใครใครใคร เอออองลีอองลีนี่ ยิ้มเลยยิ้มเลย โควิดบอกถ้าหมีมายิงยิ้มเลยโควิดบอก ลูก